รอบวันทันข่าวสพฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดงาน 1 โรงเรียน 1 ครูอนามัย สร้างเด็กไทยรอบรู้สุขภาพจังหวัดสระแก้ว วันที่ 3 มีนาคม 2566 นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในกิจกรรมโครงการ 1 โรงเรียน 1 ครูอนามัย สร้างเด็กไทยรอบรู้สุขภาพจังหวัดสระแก้ว โดยมีดร.อัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.เกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.ทีพวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูนักเรียน และผู้ปกครองเข้าร่วม ณ โรงเรียนสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้ว นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า โครงการ 1 โรงเรียน 1 ครูอนามัย สร้างเด็กไทยรอบรู้สุขภาพ มีเป้าหมายให้เด็กและเยาวชน มีความพร้อมในการเปลี่ยนแปลงทุกมิติ โดยกระทรวงศึกษาธิการ มุ่งมั่นและพัฒนาในการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับเด็กนักเรียน ตลอดจนคุณภาพทางการศึกษา การสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งโครงการนี้ในความร่วมมือของกระทรวงศึกษาธิการ และกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข มุ่งหวังให้เด็กไทยได้เติบโตอย่างมีศักยภาพ เป็นกำลังสำคัญ โดยมีเป้าหมาย 4H ได้แก่ Head Hand Heart และ Health ให้นักเรียนได้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ เตรียมความพร้อมให้โรงเรียนและกลุ่มครูอนามัย พร้อมที่จะให้ความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับโภชนาการที่เหมาะสม โรคภัยต่างๆ และด้านสุขภาพจิต การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จึงเป็นโครงการเพาะบ่มครูพี่เลี้ยงที่มีเป้าหมายต่อการทำงานร่วมกันของครู โรงเรียน และผู้ปกครองในการเฝ้าระวังและให้เด็กเกิดความปลอดภัย นำไปสู่การมีสุขภาพที่ดี ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพ ต่อยอดสู่เส้นทางการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพในอนาคต ด้านดร.อัมพรพินะสา ได้เป็นตัวแทนในการมอบวีลแชร์ให้กับนักเรียนในสังกัดศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสระแก้ว เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เยี่ยมชมฐานกิจกรรม 4 ฐานได้แก่ ฐานนาทีชีวิต ฐานรอบรู้สุขภาพใจห่างไกลยาเสพติด ฐานใส่ใจตรวจเต้านม และฐานคัดกรองการได้ยิน สายตา ภาวะซีด และ HPV และเยี่ยมชมนิทรรศการ ครูอนามัยสร้างเด็กไทยรอบรู้สุขภาพ 6 โมดูล โครงการ 1 โรงเรียน 1 ครูอนามัย สร้างเด็กไทยรอบรู้สุขภาพจังหวัดสระแก้ว ทั้งหมดนี้คือ รอบวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ